สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาสยามนะเดี๋ยวมาถึงเช้านี้เดี๋ยวจะทานข้าวก่อนนะผมติดใจร้านข้าวแกงตรงซอย2นะ เขาเรียกว่าสยามซอย2ตรงนี้คือซอย2แต่มันจะมีรูเล็กๆอ่ะ ถ้าให้สังเกตก็คือตรงสะพานลอยตรงนี้นะฮะที่ข้ามไปสยามดิสคัฟเวอรี่อ่ะมันจะมีซอยเล็กๆตรงนี้นะครับจะมีร้านข้าวแกงอร่อยแล้วก็มีร้านชากาแฟอร่อยด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ โอเคตรงนี้นะเข้าไปเขาปรับปรุงใหม่นะเพื่อนๆก็มีร้านขนม มีน้ำผลไม้ปั่น เนี่ยร้านนี้โอ้แต่มันก็มีร้านอื่นเพิ่มขึ้นมานะร้านขนมจีนนะ กินก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายเพราะว่าเดี๋ยว เต็ม นั่งก่อนเนาะนี่มีไข่ดาว
เอา
ไข่ดาวน่ากินอ่ะ กินเจ้านี้ป่ะหรือจะกินเจ้าหนึ่ง
แล้วแต่
เฮ้ย
กินเลยปะล่ะ
มันมีอีกเจ้าหนึ่งตรงนู้นว่ะงั้นเดินดูก่อนไหมล่ะหรือไง
กินตรงนี้เลยไหม
กินตรงนี้เลย
กินไหมล่ะ
ได้กินก่อนกินก่อน
สี่
เลือกไม่ถูกเลยน่ากินไปหมด
25นะ
อันนี้อะไรอะครับผงกะหรี่กุ้งผงกะหรี่ น่ากินไหม กุ้งผงกะหรี่ เอา2อย่างพอ2อย่าง3อย่าง70เอาไหม3อย่างไหม
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย ทำไอ้นั่นได้ยังล่ะ
ได้อันนี้แล้วก็ไข่ดาว อันนี้ตีจ่ายใช่ไหมให้ตีจ่ายไปก่อนนะ ขออนุญาต นะครับขอนั่งด้วย ตรงนี้พัดลมพอดีนะครับ ก็เย็น ตีหน้าก่อนเอาน้ำเปล่าตีฟรีหน่อย อันนี้70 บาทปะ คิดเกินปะ3อย่าง70นะ โอเคเรียบร้อยเดินเดินสักรอบหนึ่งอยากเดินเที่ยว ติดร้านข้าวแกงก็มีร้าน เครื่องดื่มเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณส้มตำนะครับ อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยว มีผลไม้ด้วย อันนี้ส้มตำอีกแล้วนะครับ มีข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงนะครับ มีส้มตำนะต้องมีที่นั่งแบบนี้ด้วย
จะกินอะไร
หรือกินชาเย็นร้านหัวมุมตรง
แต่ตั้ม
ครึ่งหนึ่ง เราเดินเดินสัก ไก่เขย่าด้วย สแน็คนะครับ นี่ตรงนี้คงเป็นที่ล้างจานของเขาอะนะ นี่ขายน้ำผลไม้ปั่นนะอันนี้พวกหมูปิ้งนะครับ ร้านข้าวแกงด้วย ก็ เหมือนร้านนี้จะถูกกว่าร้านนู้น ถูกกว่าร้านนู้น10 บาทเนาะ ข้าวไข่เจียวเลเวอร์นะครับนี่มีร้านผลไม้ด้วย อันนี้เหมือนหมูทอดนะครับพวกหมูทอด อันนี้ พวกเป็ดข้าวขาวหมูนะ อันนี้ร้านที่ผมเคยกินเมื่อก่อนเขียนหรือปะ เนี่ยไข่กับโซ่มอคค่า ชาไทยลาเต้ ทำเคยกินคราวที่แล้วเนาะเอาแก้วใหญ่ไปเลย ถือให้ต้องถือให้มา หยิบหลอด มาสองอันหยิบมาเลย ครับ นี่อะไร เหมือนยำยำตำตำ เอ๊ะตรงนี้มันมีเหมือนอ๋อมีร้านข้าวแกงด้วยตรงนี้ นี่ตรงนี้มันจะมีที่นั่งด้วยเราเคยมานั่งกันเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้นั่งดื่มกาแฟก่อนนะครับ เอามานั่งตรงนี้ก่อนนะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดื่มกาแฟก่อน
เดี๋ยวมาเป็นป้ายไฟ
ตรงนี้ก็อันนี้ผม ดื่มคล้ายๆโอเลี้ยงกาแฟดำนะ ก็เราเดินต่อให้ครบ
แล้วสุดแล้วเดียว
ออก ใช่สุดแล้วแต่เดินออกไปให้ดูว่าซอยนี้คือซอยไหนนะครับซอยนี้จะติดกับโอกระจูนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็น ห้างอะไรนะสยามสเคปนะครับ เนี่ยจะติดกับโอกระจูนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกนะก็จะเข้าซอยนี้เลยแต่นี้ผมไม่เรียกว่าอะไรบีสยามอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมจะเดินรวดเดียวเลยนะครับในหนึ่งคลิปนี้นะ เก็บตกนะครับเดี๋ยว
ดูป้ายไฟตอนนี้สิ
อ๋อไทยพาณิชย์สะดุดตรงไทยพาณิชย์นะครับเดินไปนี่ก็มีร้านเครื่องดื่มเหมือนกันแล้วก็มีขนม มีข้าว แบบหนุ่มออฟฟิศอะไรเงี้ยนะ แบบว่าอยากจะซื้อ
อย่างนี้มันต้องในนี่เข้ากล่อง
ใช่แบบว่าซื้อกลับได้ไปกินออฟฟิศนะ ก็จะมีที่นั่งแบบนี้เลย ยาวๆ ที่นั่งดีนะ ดูร้านนี้ดูน่ากินเนาะ พุงแตก พุงแตก
ชั้นหนึ่ง
นี่มีกระท้อนขายปะ ไม่มีจากกระท้อน ขอโทษครับ โอเคก็จะมีที่นั่งเนาะแล้วก็เนี่ยลูกชิ้นทอด ข้าวขาหมูนะครับ อันนี้คือเป็นรอบ ผมเดินกลับมาอีกรอบนึงนะครับเผื่อตกหล่นร้านไหนนะ มีกระท้อนด้วยกระท้อน อันนี้ข้าวไข่เจียวเลิฟเวอร์นะครับ ร้านเนื้อหอม ระยะเลยนะครับ มีร้านเครื่องดื่ม โอเค ไปต่อ หมูทอดจ้า หมูทอดเห็ดทอด เป็นพวก snack นะครับ ร้านขนมจีนแกงเห็ด กล้วยทอดนี่ไงต้องมาต้องเห็น <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ อ๋อ snack ส้มตำแต่มีลูกชิ้นด้วยนี่เมื่อกี้ผมกินร้านนี้นะครับ ผมว่ากับข้าวเขาอร่อยแล้วก็ข้าวเขานิ่มดี ผมรู้สึกว่าผมชอบร้านนี้ขอโทษนะครับ ขอโทษครับขอโทษครับ แต่ก็คิดว่าครบนะในระดับว่าเป็นอาหารกลางวันแบบเร่งด่วน นี่ขนมจีนน่ากินอยู่นะร้านนี้ก็ร้านเครื่องดื่มนะก็คือก็ออกมาตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้ก็คือเป็นสะพานลอยที่ข้ามไปสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะคือใครอยากมาสยามและอยากกินแบบอาหารแบบธรรมดานะครับก็แนะนำที่นี่นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ